สวัสดีครับ ขอปรึกษาครับ ผม พัด อยู่จังหวัดสุโขทัย เพิ่งเป็นสมาชิกใหม่ ได้ซื้ออินคาออยล์มาทานแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นผลอะไรเพื่อเพิ่งซื้อเพิ่งมากินได้สองสามวัน คือผมเนี่ยมี เกี่ยวกับว่าเป็นโรคเบาหวาน มีน้ำตาลเยอะ แล้วก็เป็นไขมัน แล้วก็มันปวดชาลงไปตั้งแต่สะโพกลงไปถึงปลายเท้าทั้งสองข้าง แล้วก็มีโรคหมอนรองกระดูกเข้ามาแทรกอีกตรงเนี้ย แล้วเราจะกินอินคาออยล์ อย่างไร คืออาการของผมเนี่ยผม เป็นโรคเบาหวาน
ครับ
โรคเบาหวาน มีน้ำตาลเยอะ มีน้ำตาลเยอะ ก็ เมื่อคืนเมื่อคืนก็เจาะน้ำตาลดู ก็ สองร้อยกว่าถึงสามร้อย
ครับ
กิน
แล้วตอนนี้ตอนนี้คุณอินคาออยยังไงครับ
กินคาออยคือช่วงเช้านี่ผม จะ ทานประมาณหนึ่งเซน ที่
ครับ
ตามที่มีตัวอย่างมา แล้วก็ช่วงเย็นก็หนึ่งเซนนะ
ครับ ครับ
ช่วงเย็นก็หนึ่งเซน คือว่าถามว่าอยากจะให้อาการพวกนี้หายไหม ครับ
กินเช้าเย็นอย่างนี้มาได้กี่วันแล้วครับ
ได้สามวันแล้วครับ การเอฟเฟกต์ไม่มี
อ๋อ
การเอฟเฟกต์ไม่มี
ทานทานเช้าเย็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ทานไปอีกประมาณสักห้าวันนะครับ
ครับ
แล้วค่อยเพิ่มมื้อกลางวันขึ้นมาอีกหนึ่งมื้อ นะครับ แล้วก็ทานสามมื้อต่อไปประมาณห้าวันนะครับค่อยเพิ่มมื้อก่อนนอนขึ้นมาอีกหนึ่งมื้อ แล้วทานสี่มื้ออย่างนี้เรื่อยไปนะครับทีนี้ พอเริ่มต้นทานนะครับสิ่งที่ต้องทำตามมาคือ เอ่อ ดื่มน้ำบ่อยๆ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนให้จิบน้ำบ่อยๆไม่ต้องดื่มเป็นแก้วนะครับแต่ให้จิบเรื่อยๆนะครับเหมือนเราเหมือนที่เขาจิบน้ำชาครับ ทานทีละถ้วยชาถ้วยชาอย่างเงี้ยจิบไปเรื่อยๆครับนะครับจะช่วย เอาของเสียออกจากร่างกายได้เร็วขึ้นนะครับ ไขมันก็ดีหรือน้ำตาลก็ดีที่ถูกขับออกมาจากเซลล์นะครับมาไหลเวียนอยู่ในกระแสโลหิตนั้นนะจะถูกน้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยนะครับช่วยพาให้การไหลเวียนนั้นดีขึ้นแล้วก็ทำให้ไตทำงานเบาสามารถที่จะขับของเสียออกจากร่างกายได้ ปัญหาทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนะครับ มีปัญหาหลักอยู่ที่ไตตัวเดียวนะครับตอนนี้เราพยายามฟื้นฟูไต แล้วฟื้นฟูไตก็คือต้องงดอาหารที่ทำร้ายไตทุกชนิดนะครับอาหารทำร้ายไตก็ได้แก่ของหมักดองทุกชนิดนะครับเหล้าทานได้เบียร์ต้องงดนะครับเอ่อเพราะว่าเบียร์เป็นของหมักนะครับเหล้าเป็นของกลั่นไม่เป็นไรถ้าชอบทานทานได้นะครับแล้วก็ ยอดผักทุกชนิด ต้องงดไปเลยก้านกับใบกินได้นะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือเครื่องในสัตว์ปีกนะครับเครื่องในสัตว์ปีกเนี่ย เป็นตัวที่ทำให้ไตต้องทำงานหนัก แต่เนื้อสัตว์ปีกกินได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย
อาการ อาการของผมเนี่ยมันมีคือโรคโรคเยอะ มีโรคเยอะคือหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทก็มี เนี้ยหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทคือมันปวดตั้งแต่สะโพกไป
ครับ
มีการชาถึงปลายเท้าทั้งสองข้าง ทำให้เดินไม่สะดวก เดินไม่สะดวกจากตรงเนี้ย
ครับ
แล้วถามว่าไขมันไขมันก็มีตรงนี้
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยเรื่องเรื่องไตนี่ก่อนนะ เพราะว่าไตเนี่ยเป็นเป็นตัวการสำคัญสำหรับทุกโรคของพี่เลย
ครับผมครับ
นะครับ อ่า แล้วให้ไปทานอาหารบำรุงไต นะครับในช่วงนี้พี่ต้องทานอาหารบำรุงไตก็คือ พวกไข่ขาวต้มสุก ต้องสุกเลยนะครับ ไม่ทานไข่แดงนะครับแล้วก็ผักผลไม้ นะอันนี้เป็นของจำเป็นสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคไตทุกคนนะครับเสร็จแล้ว มาดูว่าเรื่องหมอนรองกระดูก ปัญหาของหมอนรองกระดูกเนี่ยนะครับคือเอ่อมันเกิดมีความเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นหมอนรองกระดูกเนี่ยมันเริ่มยุบตัวลงแต่การยุบตัวนั้นยุบตัวไม่พร้อมกันทุกด้าน พอยุบตัวไม่พร้อมกันทุกด้าน ทำให้มันมีการไหลของหมอนรองกระดูก แล้วไปเบียด มันไม่ได้ไปทับนะครับแต่มันไปเบียดเส้นเลือดเส้นประสาทที่อยู่แกนกลางของร่างกายนะครับ ทำให้มีปัญหา นะครับทีนี้ ปัญหาเนี่ยถ้าเส้นเลือดไม่มีไขมันเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือด เส้นเลือดนั้นเขาจะมีความยืดหยุ่น นะครับ พอเส้นเลือดมีความยืดหยุ่นถึงแม้ว่าจะถูกหมอนรองกระดูกเบียดเขาก็จะไม่มีความรู้สึกนะครับ ที่ไม่มีความรู้สึกเพราะอะไรครับเพราะเส้นเลือดนั้น มีคุณภาพดีแล้วมันทำให้เส้นประสาทที่เดินคู่ไปกับเส้นเลือดนั้น นะครับ ไม่กระทบกระเทือนต่อการถูกเบียด จากหมอนรองกระดูก โอเมก้า oil ที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งจะไปฟื้นฟูเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายไม่ว่าจะเป็นเซลล์ของไตหรือว่าจะเป็นเซลล์ของหมอนรองกระดูก จะได้รับการฟื้นฟู แต่จะฟื้นฟูได้มากน้อยแค่ไหน ต้องอาศัยการโภชนาการบำบัดเข้าไปร่วม โอเมก้า oil ผมบอกแล้วก็เขาทำหน้าที่เหมือนกุญแจไขเปิดประตูนะครับประตูที่ว่าคือประตูเซลล์ เพื่อเปิดทางให้อาหารน้ำอากาศ ที่มีคุณภาพดีๆเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงเซลล์ ถ้าเราจะ ถ้าเราจะหวังแค่โอเมก้า oil ตัวเดียว เปิดประตูเซลล์แล้วแต่อาหารน้ำอากาศที่เรานำพาไปหล่อเลี้ยงเซลล์มันยังไม่มีคุณภาพเซลล์ก็ฟื้นตัวได้ช้าครับ นะครับ จากเดิมที่ เซลล์เราเนี่ย เปิดประตูด้วยตัวเองอาจจะได้แค่แง้มๆนะครับแต่พอเราได้โอเมก้าออกไปเข้าไปเราเปิดได้เต็มที่ นะครับ เมื่อเปิดได้เต็มที่แล้วต้องให้โอกาสกับร่างกายเราด้วยการ มีอาหารดีนะครับดื่มน้ำบ่อยๆนะครับมีเกลือแร่วิตามินครบถ้วนเข้าสู่เซลล์เพื่อที่จะไปฟื้นฟูเซลล์ครับ เซลล์จะฟื้นฟูได้ ไม่ใช่จากโอเมก้าสามเพียงอย่างเดียวเพราะโอเมก้าสามเป็นเพียงไขมันนะครับเป็นหนึ่งหน่วยในห้าหมู่อาหาร นะครับเราต้องได้อาหารครบทั้งห้าหมู่เซลล์จะฟื้นฟูได้ดีนะครับเรื่องโภชนาการร่วมด้วยนะครับ ครับที่ทานไปสักพักนะครับเดี๋ยวที่จะรู้สึกดีขึ้นตอนนี้ ใจเราเร็วกว่าอาการนะครับทุกคนเป็นเหมือนกันหมดผู้ป่วยทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกันหมดคือ ไปหาหมอแล้วอยากหายเร็วๆนะครับ กินยาแล้วอยากหายเร็วๆทานอาหารตามคำแนะนำก็อยากหายเร็วๆเช่นกัน แต่ทั้งหมดนั้นมันไม่ได้อย่างใจเรานะครับ มันต้องอาศัยเวลาพอสมควรโอเคนะครับ